คลิปนี้สรรหาจะพาไปสถานที่เที่ยวสุดแมสที่ใครหลายคนต้องอยากมาอย่างแน่นอน ก็เพราะว่า
มันเป็นไร่ชาเขียวที่ใหญ่มากๆแห่งหนึ่งในประเทศไทย อยู่ที่จังหวัดเชียงรายครับ ดอยแม่สลอง นี่ฮะวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะ ปกติคนจะต้องเยอะปะแต่คือวันนี้เราโชคดีมากคือ ไม่มีคนเลย
ใช่
ที่นี่เป็นของเราฮะ เอาละครับ เดี๋ยวไปอิ่มเอมกับบรรยากาศที่สวยงามของที่นี่กัน ว่าจะเป็นยังไง แต่ผมขอบอกเลยครับว่าที่เนี่ย เงียบสงบมาก
ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย <laughs> ได้ยินแค่เสียงเลื่อยอะไรสักอย่าง
เรื่อยที่เขาก่อสร้างกันตรงนู้นแต่ว่าไม่สำคัญอะไร
ไม่สนใจ
ดูธรรมชาติดีกว่าครับ ให้สวยงาม
ไร่ชา 101 เมื่อเรามาถึงเราก็จะพบกับร้านชาหลายๆร้าน ซึ่งเราสามารถชิมชาได้ฟรี พร้อมเสิร์ฟแบบโอมากาเซ่
นักท่องเที่ยวมาก็แบบเรามาชิมชาแต่ละประเภทก็มีชาแดงชาเหมือนลี่นู่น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 เยอะไปหมดก็สามารถมาชิมได้ครับฟรีใช่ไหมฮะไม่ชิมใช่ไหม อารมณ์แบบเหมือนโอมากาเสะอะเคยกินว่าแบบเสิร์ฟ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 ทุกอัน ถ้ารู้สึกยังไม่อินก็ขอชิมใหม่ชิมใหม่เรื่อยๆจนอิ่มก็ได้ <laughs> ต่อเลย
ที่นี่ก็ยังมีใบชาให้เราเลือกซื้อเลือกชิมเยอะจริงๆครับ เช่น ชาเขียวมัทฉะสุดละมุน ชาเบอร์ 12 กลิ่นหอมเย้ายวนใจ ชาอูหลงรสชาติที่ยอดเยี่ยม และอีกมากมายเพียบ
สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเราตอนนี้ก็คือเป็นชาเขียวมัทฉะเป็นจุดเด่นของที่นี่ เดี๋ยวผมจะมาลองชิมดูนะฮะว่าจะเป็นยังไงมันจะแบบรสชาติจะอินขนาดไหน
บรรยากาศก็ดี กลิ่นของใบชาก็หอม เสียงของธรรมชาติก็ไพเราะ แต่ถ้าจะให้ดียิ่งขึ้น ช่วงสรรหานำเสนอ
ผมเลือกใช้หูฟัง Sudio Fam หูฟังจากสวีเดน เน้นความเรียบง่ายที่โดดเด่นหรูหรา หูฟัง Sudio Fam ใช้ง่ายเพียงปลายสัมผัส สิริขอเพลงฤดูกาล
หมู่ใบไม้ ร่วงโรยปลิว ไปตามสายลม นกตัวคุ้นที่เคยชื่นชม หายไป ไม่กลับคืน
ถ้าเขาจะรักยืนเฉยๆเขาก็รักถ้าเขาจะรักไม่ต้องทักเขาก็ทัก จะพอ
หากในนาทีนี้มีเพียงแค่เธอ มาเป็นกัน
เติมเข้าไป อิ่มเอมกับเสียงดนตรีกับธรรมชาติได้อย่างเต็มที่ ก่อนกลับก็อย่าลืมแวะซื้อของฝากกันด้วยนะจ๊ะ แน่นอนใครมาจะต้องไม่พลาดที่จะซื้อชาต่างๆ ชุดต้มชาก็มี อุปกรณ์ชงชาก็น่าสนใจ และอื่นๆอีกมากมาย แถมได้ความรู้เรื่องชาไปอีกเพียบ แถมจุกอีกต่างหาก รสชาติของชาเนี่ยมันลึกซึ้งจริงๆ
ก่อนที่ผมจะพาเสียเวลาไปมากกว่านี้ เราจบคลิปกันเลยไหมเดี๋ยวมันจะยืดเยื้อแล้วมันจะนานกว่าเดิม
กูเห็นด้วย
<laughs> ถ้าใครสนใจอยากจะมาที่เนี่ยอยู่ดอยแม่สลองจังหวัดเชียงรายนะครับไร่ชา101คนน้อยนะมาเหอะมีที่จอดรถด้วยขึ้นมามันก็จะชันหน่อยแต่ว่าแนะนำให้มาครับ โอเคครับไว้คลิปหน้าสรรหาจะพาไปที่ไหนอีกต้องติดตาม แล้วเจอกันครับ นี่คือไร่ชา101วู้